นี่ นี่มันต้องคู่นี้ มันต้องคู่นี้
เขามากันแล้ว
เอาละ
เขามากันแล้ว
แชมป์เก่าแชมป์เก่าสองสมัยสองคน
มามา
โคจรมาปะทะกันคนหนึ่งคือแชมป์สมัยแรกคิงน้องกิ๊กคิงน้องกิ๊ก
มา นะ
คิงน้องกิ๊ก
แล้วทีนี้ไม่ไม่เอาวิกผมอีกเลยนะครับ
เดี๋ยวมันจะเล่นเหมือนคนอื่นเขา ผมอยากให้คนจดจำภาพวันแรกที่ผมได้แชมป์แล้วผมทรงผมทรงนี้นะฮะอยากให้จดจำเอาไว้นะ
อ่า
เขาให้มาเป็นเงาเสียงพิเศษนะเขาไม่ได้มาเป็นเงาเสียงประจินะ
เออต้องผมปฏิ
จริงๆผมบอกได้เลยนะฮะว่าที่ผมตัดสินใจมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครับ เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าผมต้องการมาทวงแชมป์คืนนะฮะ
นั่นไง
เอานี้ไปก่อนได้ไหม
ทำไม
ลูกชิ้นโฮเด้งโฮเด้งไปก่อนเลย
เอาแล้วไง
อะไรของ
ผมบอกได้เลยเมื่อกี้เนี่ยผมนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ฮะ
ผมนั่งดูเขาเล่นจนผมต้องคัดมุกทิ้งออก ผมบอกได้เลยนะฮะวันนี้ผมเจอพี่เสกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอยากจะฝากผลิตภัณฑ์ของพี่เสกนะฮะเมื่อกี้บอกว่าจะเป็นสปอนเซอร์ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ใช่ฮะ
เวลาเจอด่านเนี่ยนะฮะ
ครับ
ฮะ
ดื่มเครื่องดื่มของพี่เสกพร้อมกับแลคตาซอยเนี่ยฮะ
อ่า
ผมนี่บอกว่าเป่าได้เลยฮะ
อ่า
อ่า
ตำรวจยื่นให้เป่าปุ๊บ
ปั๊บ
ผมเป่าแล้วก็
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นนะผมก็บอกว่าคุณตำรวจฮะผมไปก่อนฮะกลับบ้าน
เอาเหรอ อืม
ตำรวจบอกว่าคุณยังกลับไม่ได้ฮะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมก็บอกว่าก็ผมเป่าไม่ขึ้นทำไมกลับไม่ได้
เออ
ตำรวจบอกว่าที่คุณเป่านะกระบอกไฟฉายที่คุณเป่านะกระบอกไฟฉายฮะ
จบแล้ว ไม่ได้ ถ้าไม่มีมุกยืนนิ่งๆแบบเขาเนี่ย ไอ้ดีมากไอ้น้อง
โอ้โห
ป๋าฮะผมบอกป๋าได้เลยว่าผมก๊อปปี้เสกทุกวันนี้นะฮะ
อะไรฮะ เออ
ก๊อปปี้เสกโลโซเนี่ยเกิดขึ้นมาหลายคนมากเพราะว่าพี่เสกเนี่ยเป็นไอดอลของทุกคนใช่ไหมฮะแล้วเพลงมีคุณภาพ
ใช่ เออ
ทุกวันนี้ผมไม่ได้ก๊อปปี้ตัวผมคนเดียวฮะ
แล้วเหรอ
ผมมีลูกวงก๊อปปี้พี่เสกอีกทีนะฮะ
เหรอ
จริงฮะ
เออ
วันนี้นำมาด้วยนะฮะ
จริงป่ะ
จริงฮะ ไม่เชื่อแล้วฮะ ไม่ฮาก็พอค่าเวลาได้นิดหนึ่งไม่ฮาก็พอค่าเวลาได้นิดหนึ่งฮะ
ทำอะไร
ทำไมฮะ
หยิบยา
จะหยิบยาอมยาใต้ลิ้น
หยิบยา
มีมีมีก็ในวงอ่ะมีก๊อปปี้พี่กี่คนในวงแก
ในวงนะฮะมีผมก๊อปปี้พี่เสกนะฮะ
อ่า อ่า
ครับ
แล้วก็มีมือคีย์บอร์ดนะฮะนี่
นี่เหรอฮะ
นี่มึงก๊อปปี้พี่เสก
เท็ดดี้ฮะ
อ๋อไอ้นี่เป็นตัวนี้
ก๊อปปี้เท็ดดี้ อ่ะฮะ
ไอ้ตัวนี้เป็นตัวพี่นี่
อ่ะฮะ
แล้วอะไรอีกสามคนอ่ะ
แล้วก็แล้วก็นี่นี่นี่ฮะ
ไอ้อีกสามคน
คนไหนเป็นตัวไหน
นี่คนนี้
คนไหนคนไหนเป็นพี่
คนนี้เป็นใคร
เป็นเป็นพี่นั่นฮะ
เป็นพี่
พี่ตีกลอง
ครับผม
อันนี้เป็นพี่ตีกลอง
ครับผม
พี่กอง
แล้วก็อันนี้นักร้องหญิงฮะ
อ๋อ
นักร้องหญิงแล้วก็คนนู้นนะฮะคนโตอ้วนนั่งข้างหลังเนี่ย
ห้าไหน
ฮะ
เป็นใคร
เอ่อคอยเฟซไลฟ์สดให้พี่พี่เสกนะฮะ
อ๋อ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อน
มันทำเป็นกิจการเลยว่ะพี่
วง มีใครเก็บเครื่องยัง
ฮะ
ฝากไอ้นี่ไปตัวหนึ่งได้ไหม
เพลินทั้งวัน
กลัวเอาพี่แหวนไปแล้วจะเป็นการให้คุณเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
ให้คุณได้หนักใจให้คุณได้หนักใจเนี่ยฮะ
พี่ว่าอะไรนะฮะให้คุณ
อะไร
ให้คุณ
ให้คุณหนักใจ
อันนี้ผมก็เป็นผู้นำเหมือนกันนะ
เหรอ
อืม
เอาเอามาเอาเอามาเอาเอามามา
เอาเอาทุกคนฟังเลยเอา ตั้งใจ
มา
ผมเป็นผู้นำเหมือนกันนะครับ
มึงไม่ห้ามโดดจากตรงนี้เลยนะ
เป็นผู้นำ
โอ้
นำเด็กไปให้เขา ไม่ได้วะ ไม่ได้วะ
โอ้โห
น้องน้องเสื้อขาวนั่งข้างหลังว่างไหมคะ
ซูเปอร์เลย
ถีบอีกนี่หน่อยสิ